ลิซ ah e. ิวจ่ายมาให้บับเบย์ยังไม่ผ่านจ่ายไม่ผ่านเขาโตกลับนมาชิบหาย้ะครับศาสยาวขึ้ามาก่อน <c oughs> ยังเก็บบอลไม่ได้จ่ายมาให้ลิซิวร้องซัดเข้าไป <c oughs> ส้ำดับสองเข้าไปเรียบร้อยครับผม าก่อหลังขผมมาโอซาก้าแล้วก็ดาวินย้อนเลี้ยกลงมาแล้วซัดเข้าไปเรียบร้อยครับผมเป็นบัฟเบ้นะครับซัดเข้าไป,ซา,ไป,ซ,าไปซาก้าจ่ายไม่นำเป็นสองประตูต่อศูนย์เก็บบอลไม่ได้โอ้โหกลับขึ้นมาผิหวังนะครับโดนแล้วครับตรกนี้ <c oughs> <c oughs> เกือบโดนครับอาก้าจ่ายมาให้เอ็มบัปเป้ยยังไม่ผ่าน ล็อกซัดขึ้นสนามเข้าไปจิงากา้าทำอะไรนียแซดเรียบร้อยเลยครับไป<ล>เจอทีมน,นาโปลีนะครับ๋ไปดูรายชื่อนักเตะกันก่ <c oughs> อนเตผมก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการปรับผมใช้เป็นกองหลังนะครับดีเซนสองตัวมิโรโดกับปัดฟอรนี้ตำแหน่งรีมเมผมใช้ตำแหน่งริฟไลผมใช้เป็นตำแหน่ง d ีมนะครับก็คือโรโลกองเตะก็ดูรายชื่อฝั่งตรงข้ามมาก่อนเขาเล่นในสไตล์สี่สองสามหนึ่งสายปุยสั้นเกนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ เขาได้เป็นไฟเสียก่อนนะครับเฮ้ยยังเก็บบอลไม่ได้ผมก็โตกลับเข้ามาเฮ้ยเก็บไม่ได้แล้วครับสาธยายข้างหน้าไปก่อนยังไม่จิงิซูดูเนียดจ่ายมาให้เอ็มบัปเป้รมาก จ่ายมาให้ครับเอมบาปเป้ยังไม่ผ่านยูอาร์เรียใจมาให้มิซูคเป็นมิซูคจมาให้เอมบาปเป้ยังไม่ผ่านเขาโตกลับขึ้นมาจุดหมายนะครับ okay. ่

โมโตกับเข้ามาดึหลังใหกาประตูวิเตอร์บาาจาขหน้าไปก่อนเอ้ยบัเป้ลองซัดเข้าไปยังไม่ได้ครับมีสวตยังเก็บวันไม่ได้โมโตกัข้ามาของเตะสาจ่าขึ้นหน้าไปก่อน จ่ายไม่ผ่านโอ้โตกลับขึ้นมาชิบหายแล้วครับศาสตรยาวขึ้น้าไปก่อนจิ้มมาเปย์จ่ายมายังไม่ผ่านไปจิ้มซดวิชจิบอลไม่ได้

จา่ายมานยังเก็บวันไม่ได้เฮ้ยทิ้หายแล้วครับสาดดาวเขาได้ไปก่อนยังเก็บวันไม่ได้จา่ายมาให้บิลลิซิวต์ลองซัดเข้าไปสำหรับสองเข้าไปเรียบร้อยครับผม ขึ้นนำไปแล้วนะครับแต่ไม่รูต่อขึ้นหลังสาด <สา S 1> ยา,นา,นาดวนัดก่อนขึ้นหลังผมมาโอซาก้าแล้วก็ดาวดิมยืน,นย็ดลงมาแล้วครับสัก้าไปเรียบร้อยครับผมเป็นบับเบ้นะครับสัก้าไปซาค้าจ่ายไม่ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ เข้าใจมาพลาดนะครับเหยียบบอลไม่ได้ขอตัวกลับคืนมาผิดไปนะครับโดนแล้วครับพุ่งเนี่ยเกือบโดนครับสายยาวข้างหน้าทุกคน อย่างบางสิงยินบเบสาาจ่ายมาให้ยมบัเบ่ยังไม่ฟันอีิตีลองซัดขึ้นสนามเข้าไปเฮ้ยหลังจบวันได้ครับโกกลับเข้ามาใา่เลยครับสายยาวขนาดทุกคน ยังไม่ถึงดาวินเดอนเยตต์โอ้โโตกลับมาสาดยาข้หน ok ้าก <that> ่อนยังไม่ถ <sadece> ึงมาเบ้โอ้โกโต้กลับมาสาดยาข้น้าก่อน サカイメをコンランセルのワン、オーバーティキンナツギ、タイマン、サカ、ジャンルハデシーですけども、インパニューキャッタショー、セルタミニー、ウッキマルクとのライジナツ、スペースを使って、ね、いいサーカー、スリパス、サーカー、ウキダマス、トーパス、ーー <laughs> ト,トーサカパス、サーカカラウキのパス、カカラのス、サーカー <laughs> <laughs> トトサーカラウキダママサカ เดือดร้อยเลยครับเราต้องขอเปลี่ยนตัวก่อนนะครับลงเกมไม่ดีขึ้นเอาดูดีลงมาเอาอยู่หรือเปล่า โงดาบิติยากับดูดีลงมานะครับซาคาขอน้าไก่อนซาคาจ่ายมาให้ดาบิติยายังไม่ผ่านฟเด่นจ่ายมาให้ซา้าซาคาจ่ายมาให้ดาบิติยายังไม่ผ่าน้ย ดีจ <Hag> ่ายมาให <ashed> ้ดาวินลุนเดียสจ่ายมาให้ดาวินวิยายังไม่ทันสาดยาวนาดก่อนยังไม่ถึงซาก้าเือต้องโทกลับขึ้นมาไป ย่งไม่จีนซาดิอาโคาไปก่สาดิาโคนาไปก่อนสิปิดไม้แล้วครับบรุโตกลับขึ้นมาสาดิอาโคนาไปก่อนเก็บบอลไว้ได้บรุโตกลับขึ้นมาสาดิอาโคนาไปก่อน ศาตร์ยาวขนานก่อนเย็บร้อยครับผมชนะไปสองประตูตอนหนึ่งครับแต่โมโนสติตินะครับขึ่งหลังนีผมตู้ไม่ได้ครับได้แต่ศาตร์ยาวขึ้นนานไปก่อนการยิงไปห้าเขายิงไปสาม